โยโลทุกคนนะครับอยู่กับ FilllykungTH นะครับที่ก็จะมาเล่น 20D Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้รู้สึกว่าที่บอกไป part ก่อนก็คืออาจจะทำขยายฟาร์มอ้อเดี๋ยว part นี้เป็นว่าเดี๋ยวขุดเหมืองแล้วกันนะครับ ว่าโอ้ ตอนนี้ก็ไปซึมซับประสบการณ์การเล่น single player มานิดนึงนะครับ <laughs> โดยการไปเล่นเซิร์ฟ Minecraft มาแบบ เสีย 50 True ในการเล่นนะครับแบบแต่ก็คุ้มดีนะ เป็นมิตรดีเหมือนกันเซิร์ฟ Minecraft เนี่ยก็เซิร์ฟของคุณแท็กเกิล Minecraft แท็กเกิล เลขอะไรตามท้ายไม่รู้จำไม่ได้ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ <laughs> นะครับโอ้โหรู้สึกว่าคำถามมันจะเยอะเหลือเกินมาเดี๋ยวอย่างแรกเราก็ต้องไปหาไม้กันก่อนรู้สึกไม้เนี่ยคือตอนนี้เริ่มต้องการละเพราะว่าจะเอามาตกแต่งบ้านเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาพวกเหมืองเดี๋ยวผมจะเอาไอพวกเกราะไอพวก iron อะไรพวกนี้มาแล้วนะครับก็ นะครับเดี๋ยวตอนนี้มี iron 16 อันก็จัดว่าน้อยพอสมควรนะครับก็ เดี๋ยวจะหามาเพิ่มไม่ไหวจริงๆนะครับแบบเนี้ยมันอยู่ไม่ได้อะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวมาเริ่มต่อกันเลยครับ ปึ๊บ มา เดี๋ยวตัดไม้อย่างแรกเราก็ต้องตัดไม้ให้เพลงแม่งรู้สึกดังๆเดี๋ยวเสียงมันร้อนเองเหรอ รู้สึกเพลงก็เดี๋ยวนะ ก็ปิดแล้วนี่มิวสิกเนี่ย โอเคเมื่อกี้รู้สึกว่าหูจะหลอนไปเองหรือไม่ก็ <laughs> อาจจะมีจริงก็ได้อาจจะพบเจอพลังงานแถวนี้ก็เป็นได้ นะครับมาเดี๋ยวขอขุด โอเค มาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพันเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวตกแต่งหลังคาบ้านหน่อยดีกว่ารู้สึกอนาถมากเลยบ้านเนี่ย โอ้ มาเดี๋ยวเอาไม้มาทำ แล้วก็กระโดดขึ้นไป นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ อะไรได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี คีย์บอร์ดมันปกติมันเป็น Mechanical Blue Switch เสียงมันคีย์บอร์ดมันจะดังอยู่แล้วอะ นะก็ ขออภัยด้วยนะครับก็ไอคีย์บอร์ดตัวเก่าก็ได้พังไปเพราะโอสุเรียบร้อย แล้วนะครับ <laughs> เอานะ ก็เกมเมอร์เขาก็แบบนี้ครับเล่นจนคีย์บอร์ดพังมันเป็นแบบเรื่องธรรมดาอะไรแบบนี้ครับธรรมดาสำหรับบางคนเท่านั้นนะครับ แต่บางคนนี่ก็แบบ พังทีก็อาจจะแบบร้องไห้อะไรแบบชีวิตจบแล้วอะไรแบบนี้นะครับแบบ the end is here อะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวขุดลงไปก่อน นะครับเดี๋ยว เอานึกก่อน part นี้เอายังไงดีว่าเอาเดี๋ยว เอาแบบนี้แล้วกัน ไปเดี๋ยวไป ตัดไม้อะไรแบบนี้ก่อนแล้วกันค่อยๆคิดไปเดี๋ยวเอาหลังคาดีกว่าเปลี่ยนใจละเพราะว่าเอารอบนี้ part นี้ตกแต่งบ้านทีเดียวไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไปขุดเพิ่มขุดหาเหมืองอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวตกแต่งหลังคานิดเดียวครับเดี๋ยวไม่เยอะครับตกแต่งแบบนิดเดียวจริงๆนะครับแบบ จะเรียกว่าไงดีแบบเอาแค่อยู่ได้ก็พอ นะครับเดี๋ยวเอาประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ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 แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวจุกขึ้นมาหัวจุก2จุกแล้วกัน แล้วก็แต่งตรงนี้นิดนึง เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ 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 เอ้ย ไม้ไม่พออีกเจริญ เดี๋ยวไป craft อีก craft อีก เพราะว่า <coughs> เราต้องแบบยังไงบ้านอยู่ไม่สวยก็ไม่ได้นะครับ แบบต้องอยู่แบบหรูหราอะไรนี้หน่อยนะครับ มันก็ต้องมีดีไซน์กันบ้าง แล้วของแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยว ขึ้นปึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ไอ้ตรงนี้วางตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็วางตรงนี้ เอาเป็นว่าเอาหลังคาบ้าน ประมาณนี้ก็น่าจะพอละ ผมคิดว่านะ ประมาณเนี้ย เอาแค่นี้พอละ นะครับ บ้านก็โดยประมาณนี้ก็พอแล้วกัน อยู่แค่เนี้ย <laughs> อยู่แค่นี้พอละ เดี๋ยวไปขุดเหมืองแล้วครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มหาเหล็กเพิ่มละ โอ้ ขัดจมูก <coughs> โอ้ ช่วงนี้ก็อากาศแบบโอ้ยร้อนจริงๆนะโอ้โห เดี๋ยวกูจะขุดเหมืองแล้วกูมาขุดไอ้ cobblestone generator โอ้ยเมา มาเดี๋ยวเหมืองไปทางไหน อ้อเหมืองทางนี้ เดี๋ยวผมว่าพก pickaxe เพิ่มดีกว่า รู้สึกจะหมดแล้ว pickaxe เนี่ย เดี๋ยวมี stick ไหมมี stick เอาหินมา นิดนึงปึ๊บ เดี๋ยวขุดเหมือง เดี๋ยวจะขุดเหมืองชุดใหญ่ นะครับ เดี๋ยวพก torch ไปด้วย เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบไม่เห็นอะไรแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวพก torch ไป นะครับ ก็ torch มีเหลือไหมไม่เหลืออ๋อเอ้ย มีเหลือ17อัน เหลือเฟือ แต่เดี๋ยวพกไว้นิดนึงแล้วกัน พกโคนสัก5แล้วก็17โอเค ปึ๊บปึ๊บ มา เดี๋ยวลงเหมืองครับ ลงไอ เดี๋ยวรอบนี้คงจะลงไอ dungeon แล้วกัน เดี๋ยวพกดาบไปด้วย เผื่อกันไว้ก่อน นะครับ รู้สึกว่ามอนเนี่ยเยอะแน่นอนครับ แถวนู้น ปึ๊บ มีอะไรกินไหมอ๋อ มีแค่ขนมปัง3อัน งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ถ้ายังไม่อยากใช้ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยว พยายามต้อง โอ้โห creeper สวยแล้วไงครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับ creeper มันวิ่งเข้าไปข้างในนั้นแล้วครับ วิ่งแม่งไม่กล้าเข้าไปเลยเมื่อกี้ รู้เลยครับว่ามัน มาทางนี้ เดี๋ยว อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง ปื้อโอ้ยเสียวเสียว โอ้ เสียวเสียวเสียวอยู่พอสมควรครับ อันนี้เดี๋ยว ทำเป็นทางไปแล้วกัน อุ้ยอุ้ย ชิบหาย อันนี้อาจจะระเบิด 3 โอ้ ตกใจ โอ้ เดี๋ยว แถวนี้ creeper เยอะสงสัยเราต้องทำเป็นทางไปแล้วครับ เดี๋ยวมีอะไรที่มันจะบอกเป็นทางได้ป่าวะ เดี๋ยวเอา cobblestone มาแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวแปะ torch เป็นทางไปเลยแล้วกัน เอ้ย ตรงนี้ไม่ควรเดี๋ยว spider นี่ก็น่ากลัวจังเนาะ ไอ้ตรงนี้ โอ้โห มีลาวาด้วยครับ มี เดี๋ยวเอาไอ้ใหญ่มาด้วย เดี๋ยวเผื่อเอาไป craft wool อะไรพวกนี้ นะครับ โอ้ย เสียง spider นี่มันก็แบบหลอนประสาทกูจัง โอ้ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย ไหนดูซิ เราไปทางนี้ที่น่าค้นพบนะครับ อันนี้โอเค ไม่น่าค้นพบละ เดี๋ยวทางนี้ ไปทางนี้แล้วกัน นั่นไง เหล็ก ต้องการพอดีเลย มา แล้วก็ขุดโคเว็บลงไป แล้วก็ปิดไปซะตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่มี เอ้ย ค้างคาวเนี่ย ฆ่าแม่งทิ้งเลย <sighs> มันรู้สึกลำบากชีวิตครับ ได้ยินเสียงค้างคาวบ่อย มัน โอ้โห ลาวานี่ก็น่ากลัวจังเนาะ ได้ยินเสียงลาวาเนี่ย เอ้ย มีเหมืองทะลุไปข้างๆ แปลว่าแถวนี้มันมีซอมบี้นะเสียงแบบเนี้ย รู้เลย ไหนดูซิ โอเค ยังไม่มี งั้นก็รอดไปแล้วกัน นะ โห น่ากลัว น่ากลัวอยู่ นะครับ การเล่น 20D Minecraft ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ย แบบ เดี๋ยวเอาโคไว้เยอะ แล้วก็แถวนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีไม้ก็ขุดจากเหมืองนี่แหละ skill ที่เล่นมาโดย Minecraft โดยประมาณ 6 ปี แต่ประมาณ 6 ปีก็แนะนำว่าให้ขุดไม้จากเหมืองไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าสมมติคุณเจอเหมือง แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้ เอ้ย อะไรอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เจอของดีแล้ว ได้ saddle มาแล้วครับ ของ rare ครับวันนี้ มาไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องกลับไปก่อนครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ เดี๋ยว ขุดเหมืองก็ เอ้ย ขุดไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ขุด coal ก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน saddle เผื่อเอาไว้ใช้กับหมูอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ถ้ามีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเลี้ยงแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง คือสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราไม่ขาดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวทำฟาร์มสัตว์ดีกว่า เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวทำฟาร์มสัตว์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าจะสัญญาหลายข้อไว้เหลือเกินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทางนี้ขุดเหมืองก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติตายนั่นไง spider ตีแม่งเลย โอ้โห ตกใจ โอเค มาได้ coal มาแล้วครับ เดี๋ยวก็กลับได้แล้วครับวันนี้ เดี๋ยวไปทางไหน เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ลืมปักทอไว้ซะด้วย ไม่เป็นไร พอจำทางได้อยู่นิดๆนะครับ อาจจะนิดนิดแต่นิดนานหน่อย <laughs> นิดแบบนานๆเลยอันนี้ รู้สึกว่า โอ้ ใครแม่ง add Garena อะไรมาตอนนี้ โอ้เสียง spider นี่ก็รู้สึกว่าใกล้ด้วยนะครับ อันนี้ที่ได้ยินจากเสียงตอนนี้ก็ใช้หูฟัง หูฟังมันจะได้ยินแบบยังไง จะว่าไง ได้ยินแบบรอบทางอะ ไม่รู้ ไม่มั่นใจว่าผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่คือทางผมมาได้ยินแน่นอนอะ คือรู้เลยว่ามันอยู่ด้านบนด้านซ้ายบน ไม่ใช่บนซ้ายบนขวา บนขวาของผมเนี่ย คือมันมี spider เลย อันนี้คือมั่นใจว่ามันมีแน่นอน เอ้ย ฟาร์ม ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อน นะครับ เดี๋ยวเอาเหล็กมาเผาด้วย ปึ๊บ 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 เดี๋ยวเก็บของครับ อันนี้ chest อะไรพวกนี้ ไอ iron pickaxe เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน ไอ้ torch เอามาด้วย แล้วก็เอามา3อันพอ 1 2 3 แล้วก็อันนี้เก็บไปครับ โอเค เดี๋ยวไปเก็บฟาร์ม ไปเก็บไอ้พวกฟาร์มนี่ก่อน ครับ แล้วก็ ฟึบ โอเค ครับปึ๊บ มา ได้วีดเอามาปลูกต่อครับ เดี๋ยวเราต้องพยายามไม่กระโดดนะครับ ตรงนี้เพราะว่าแล้วก็พยายามไม่เหยียบด้วยนะครับเดี๋ยวมันอาจจะเด้งออกมาแล้วซวยเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ skill ในการสังเกตด้วยว่าอันไหนที่มัน โตแล้ว ไหนดูซิไอ้นี่โตแล้ว ไอ้นี่ก็โตแล้ว มีอีกไหม โอเค ไม่มีแล้วเดี๋ยวก็หว่านเมล็ดเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บไหนดูซิจึ๊บอันนี้อีก อันนี้ อันนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็มีอีกไหม ไม่น่า เอ้ย ตรงนี้โตพอดี แปะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็มีวี12อัน เอ้ย วี12อันก็เอาไปครับ เป็นขนมปัง สัก3อันแล้วกัน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ล่อสัตว์ด้วยอันนี้ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เก็บเข้าไปในเชส แล้วก็อันนี้เก็บไว้ก่อน นะรู้สึกเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวน่าจะนอน นอนได้ละ โอเค ค่อยชั่วหน่อยอันนี้ แล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งครับ แป๊บ โอเค ชึบ ชึบ ไหนดูซิ เดี๋ยว part เดี๋ยวตอนนี้ไม่ใช่ part นี้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาสัตว์เลยดีกว่า เดี๋ยวอย่างแรกเราทำกรงก่อนครับ <laughs> กรงที่ต้องใช้ทำจาก fence ใช่ไหมก็เอาไม้นี้แล้วกันไม่ค่อยได้ใช้ เอามาทำเป็น stick แม่งเลย แล้วก็20 20 โอเค มาเดี๋ยวเอามาทำกรงนะ ปึ๊บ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  นี่ครับ <laughs> วิธีทำกรงแบบง่ายๆครับ 8 9 11 เดี๋ยว โดยประมาณก็ โดยประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยว stick 5 อันได้ fence มา 26 ก็แล้วก็ทำ gate อันนึง นะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยว น้องใช้2อันลืมไป ปึ๊บ โอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวก็ทำ เดี๋ยวทำเป็นพวกเป็นรั้วก่อนละกัน เดี๋ยวเคลียร์เริ่มเคลียร์ดีออกก่อน โอ้รู้สึก แต่รู้สึกว่าโชคดีนะสำหรับไอซีรีส์นี้ เพราะว่ารู้สึกจะเกิดใกล้แหล่งที่มันอุดมสมบูรณ์บวกเจอเหมืองเจอลาวาอะไรก็ครบเป๊ะเลย นะครับ ก็อันนี้ก็เคลียร์ไปก่อน นะแถวนี้ เคลียร์ไปเลยอันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วพวกนี้เดี๋ยวไม้ตัดด้วยไอเนี้ย โอ้ร้อนโอ้เหงื่อออก ข้างนอกนี่แบบ <laughs> ร้อนเลยทีเดียวแบบ <laughs> ลิ้นนี่โผล่ออกมาแล้วเนี่ย <laughs> โอเค <sighs> ร้อน รู้สึกร้อนแบบรู้สึกเซ็กซี่ แล้วก็ปวดหูด้วย หูฟังตัวนี้มันใส่แล้วมันรู้สึกปวดหัว เอ้ย ไม่ใช่ปวดหัว ปวดหูพอสมควร นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาประมาณเขตประมาณนี้แล้วกัน ไหนดูซิ 1 2 3 4 5 6 ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ หนึ่งสอง จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวคงไม่ต้องทำฟาร์มใหญ่มาก เพราะว่าสัตว์นี่เดี๋ยวเอาชนิดเดียวพอ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไอ้ตรงนี้ เป็นเกียรติต้องใช้2อัน งั้นก็2อันก็ได้ ไม่ลำบากมาก สติ๊ก แล้วก็ เอาไม้ที่เพิ่งตัดมาให้เป็นประโยชน์สิครับ ลืมไป จึ๊บ ปึ๊บ ได้มา จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็มาวางครับ ได้ fence gate มา2อันแล้ว เดี๋ยวก็ไปเปิดเป็น2ประตูเลย ก็ดีเหมือนกันอันนี้ เป็นดีไซน์ชนิดหนึ่ง โอเคมาเดี๋ยวเอาไอ้ข้างๆออกก่อนดีกว่า จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็อันนี้ โอ้เมื่อกี้เมาส์เลย เมาส์แบบเมาส์เร็วเกิน เดี๋ยวมาขุดครับปึ๊บ แล้วก็วิ่งไปทางไหนต่อดี เดี๋ยวไปเอาอาวุธเข้าตัวก่อน เดี๋ยวเอาไอ้พวกอาวุธ เดี๋ยวพกไปแค่ดาบอย่างเดียวพออันนี้นะรู้สึกเชสแรกก็ใกล้เต็มแล้วก็เดี๋ยว พกไปแค่ดาบกับวีด แล้วก็ทอสด้วยแล้วกันครับ การหลงทางครับ ถ้าหลงทางทีมันจะซวยมากครับ เดี๋ยวไปล่อแกะมาก่อน อย่างแรกเลย ไหน แกะ แกะอยู่ไหน แกะ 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 แต่ที่จริงตอนนี้ที่อยากได้ก็คือไอ้พัมกิน เนี่ยแกะ เจอแกะแล้ว มองมานี่ มองมาดิ มองมาดิ ทั้งคู่เลย มองมา ไม่มองอ่ะ เอ้า มันเมินครับ เอ้ย มองดิ ไม่มองวะ โอ้ เดี๋ยว มันเมินอะเอ้ย มีตัวหนึ่งมองมาละ เดียวดีดีเนี่ยมา2ตัว มา3ตัว กว่ามันจะมองมา เดี๋ยว เราค่อยๆล่อเข้ากรงครับ แล้วก็เดี๋ยวผลิตลูกออกมาตัวหนึ่ง เอ้ย นั่นไง มีแกะ4ตัว โอเคครับ เยี่ยมครับ อันนี้รู้สึกดีครับ เดี๋ยวมา มา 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 เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่หมา ลืมไป มาเร็ว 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 เดี๋ยวมันจะกระโดดขึ้นมาได้ป่านนี้ ได้นั้นได้ สัตว์ เอ้า หายไปตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวค่อยกลับไปล่อมัน ครับ มา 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 เดี๋ยว โอเค มานี่มานี่ มานี่ มานี่ เร็ว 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 เดิน ใช้เดินแล้วกัน กดชิปเอาแล้วกัน เฮ้ย เสียงซอมบี้เหรอ มา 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 มานี่ มานี่ เดี๋ยวเปิด2ประตูเลยแล้วกัน เฮ้ย เสียงซอมบี้ ซอมบี้อยู่ใกล้ๆ เอ้ย มองดิ มองมาดิ โอ้ย ไม่น่าเปลี่ยนเลยเมื่อกี้ ไปแล้ว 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 โอ้ย มันไม่มอง มันเมินแล้วอะ เดี๋ยวไม่น่าได้ยินเสียงซอมบี้เลย แต่รู้สึกว่าได้ยินเสียงซอมบี้ใกล้ๆนะ ตอนนี้ มา เข้ามาดิ เข้ามา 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 อีกตัวนึงอะ เข้ามาดิ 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 นั่นแหละ แล้วก็ปิดกรงซะ แล้วก็ทำให้มัน featuring ครับ นี่ครับ หนัง <laughs> Minecraft 18บวกครับ แปะนี่ออกมาแล้ว <laughs> โอเคในที่สุดแล้วก็มีลูกแกะไว้เลี้ยงแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปล่ออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันไม่ยอมเดินตามมาเดี๋ยวหาไม่นานหรอกครับ มันไม่ไกลครับตอนนี้ เดี๋ยวแต่ว่าที่อยากได้ตอนนี้คือหมูอ่ะอยากได้หมูเอามาทำเป็นเนื้อเอามาเนื้อแล้วมากินอ่ะ ตอนนี้นะเอ้ยเนี่ยมาละมาแกะอีกตัวหนึ่งมาเลยมาเลยตามมาเลย ตามมาดิ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับ เดินมาดิ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว โอเค มาเลยมาเลยปึ๊บ เดี๋ยวไม่ควรจะให้ไม่คงไม่มีผลเฮ้ยมาดิโอ้เกือบโดนเมิน มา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 เร็ว นะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปเลี้ยงครับ เราใจบุญไอ้ตัวอะไรวะ โอ้แก่อีกแล้วเดี๋ยวเอาไปล่ออีก <laughs> เดี๋ยวไปล่ออีก โอเค โอ้โชคดีครับเราเลี้ยงฟาร์มแกะเดี๋ยวตอนนี้ทำฟาร์มแกะไปก่อนครับเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะครับเอ้ย เดี๋ยว แม่งเมินอีกแล้วเดี๋ยวอย่าตามมานะ <laughs> อย่าเพิ่งตามมา อย่าเพิ่งตามมาเดี๋ยว ไอตัวเนี้ย ตามมาดิ มันไม่ตามอ่ะ เนี่ยตามมาละมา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาสิ เข้ามาสิโหล่อแกะนี่เป็นอะไรที่ยากมากครับ เข้ามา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  นั่นแหละแล้วก็ปิดกรงซะ โอเคเดี๋ยวก็ไปเอาอีกตัวหนึ่งครับ <laughs> ไปเอาอีกตัวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนี่มันอยู่ตรงเมื่อกี้เห็นตรงนู้นแววๆน่าจะมันก็น่าจะตรงนู้นจริงๆอะแหละแต่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยประเด็นเนี่ยเจอละโอ้ยเจอสองตัวเนี่ย combo เดี๋ยวเอาอีกตัวนู้นมาด้วย มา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 เลยตามป่ามาเลยครับ มาเลยมาเลย <laughs> โห part นี้นี่เหมือนเราเป็นแบบ <laughs> เด็กเลี้ยงแกะยังไงก็ไม่รู้ไอ้ตัวนี้มันไม่ตามมาเอ้ยอย่าเมินดิ โหไอ้แกะเอ้ยอย่าเมินกูดิชนแม่งเลย โอเคน่าจะไม่เมินแล้วมั้งคิดว่านะ มันเดินมาเดินมาเดินมานั่นแหละไม่เมินแล้วไม่เมินละ โอเคเดินมานะครับเดินมาเดินมาเดินมา เร็ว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  เดี๋ยวผมว่าทำฟาร์ม cocoa bean ด้วยดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เห็น cocoa bean ไอ UK jungle ก็อาจจะได้เจอไอเมล็ดโกโก้เผื่อเอาไปทำคุกกี้ นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปดู crafting recipe ของคุกกี้ทีหลัง <laughs> จำวิธีการ craft คุกกี้ไม่ได้แล้วลืมไปแล้ว <laughs> นะไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่ปกติจะเล่นพวกเซิร์ฟเวอร์มากกว่าแล้วก็เวลาอยากได้คุกกี้ไป <laughs> กดของฟรี ตามที่สไตล์คนไทยเราไปกดของฟรีครับคุกกี้ Cookie Clicker อะไรแบบนี้นะครับก็น่าจะเคยเล่นกันบ้าง Cookie Clicker โอ้เลือด hunger หมดละ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกินขนมปังแล้วกันรอบนี้รู้สึกเริ่มโรย wheat ละเนี่ย wheat ก็โตใหม่แล้วด้วยอันนั้น เดี๋ยวก็ไปเอามาจากกินขนมปังตัวเองดีกว่า นะครับเริ่มขี้เกียจฆ่าตัวตายละโอ้โหเสียงแอปเอ้ยเสียงซอมบี้นี่ก็แบบไม่เกรงใจกูเลยเอ้ยมึงไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องคิดจะออกมาเข้ามาเข้ามา เข้ามาอีกตัวหนึ่งอ่ะไออีกตัวหนึ่งเข้ามาดิ เข้ามาเข้ามา นั่นแหละ แล้วก็มาล่อมันมาตรงนี้หน่อย โอเค แล้วก็ดันดันแล้วก็ปิด โอเค เดี๋ยวกินขนมปังก่อนตอนนี้ ไม่มั่นใจขนมปังมันเท่าไหร่นั้นเพิ่มได้เท่าไหร่เดี๋ยวกินก่อน ปึ๊บ3ทีละ3ใช่ไหมก็โอเคอยู่ มางั้นกินแล้วก็แอปเปิลลูกหนึ่งเดี๋ยวมีแอปเปิลบอกว่าไม่มีไม่เป็นไรกินขนมปังแม่ง4อันเลย ปึ๊บโอเค hunger เต็มละเดี๋ยวก็ไปเก็บไอ้ wheat ก่อน นะครับ อันนี้เดี๋ยว แล้วก็ wheat ปึ๊บ เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มีตรงไหนอีกแล้วเนี่ยได้มาคงได้ขนมปังมา2อันปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไหนดูสิดูดิ มีอันไหนอีกไหมเอ้ยอันนู้นอ๋อยังโอเค นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บ seed ไว้ใน chest ต่อนะครับรู้สึกว่าอาจจะทำฟาร์มให้มันใหญ่ขึ้นด้วยก็ดีนะเนี่ยที่คิดอยู่ แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> นะครับ เริ่มขี้เกียจทำฟาร์มพอสมควรเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมไอ้นี่ ลืมหยิบอีกอันหนึ่งปึ๊บ โอเค มา ตอนนี้มีเหล็กกี่อันและมี 21 อัน เดี๋ยวเริ่มเอามาสร้างเกราะได้แล้วมั้งตอนนี้ แล้วก็เอามาสร้างกางเกง แล้วก็สร้างรองเท้า ปึ๊บ แล้วก็เหลือแค่หมวกอันเดียวแล้วที่เหลือนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมว่าไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยว เอาไปสร้างดาบเหล็กก่อนดีกว่า นะครับ จะได้ไอ้นี่ขึ้น จะได้ดีขึ้นนิดหน่อย นะครับ ก็ใช้ iron 2อันปึ๊บ ได้ iron sword มาละ แล้วก็สำหรับ part นี้ก็คงจบเท่านี้ นะครับ แล้วก็เอ้ยรู้สึกว่ามันคือเอะใจจริงๆว่ามันต้องมีซอมบี้ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปเก็บ cocoa bean มาก่อนดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวไอ้ cocoa bean เนี่ยอยู่ไม่ไกลจำได้ ตอนนั้นเห็นอยู่ เห็นแบบแว่วๆเลยแบบว่าวๆเลยทีเดียว นะครับไอ อยู่ในเขต jungle เนี่ยแหละไม่หายไปไหนอยู่แล้วไอ้ cocoa bean เนี่ย นะครับ เดี๋ยวขอดูตัวเอง โอเค ตอนนี้ก็มีเกราะ เดี๋ยวมันต้องมีบ้างดี jungle ใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปเอามาก่อนครับ รู้สึกว่าจะโตเต็มที่แล้วด้วย เดี๋ยวก็ไปเอา ขุด เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวขุดโค่นไอ้ต้นไม้ต้นนี้ลงดีกว่า เพราะว่า รู้สึกว่าเกะกะกับชีวิตมาก เดี๋ยว แต่ตอนแรกเนี่ยเอาต้นนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปหาต้นเอาต้นเตี้ยๆหน่อยแล้วกัน เอาขวานแล้วก็ประขุดก่อน เดี๋ยวนอนก่อน เดี๋ยว part นี้ถ้าโค่นต้นไม้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอจบ part ละ เอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำฟาร์มโกโก้ด้วย จะได้ไอ้นี่หน่อย จะได้แบบมีของกินเพิ่มด้วยเหมือนกัน นะในส่วนหนึ่ง ในระดับหนึ่งดีกว่า เพราะว่าไอ้คุกกี้เนี่ยจำไม่ผิดเนี่ย มันได้แค่1 hunger ต่อชิ้น ก็คง craft ไม่ยากอะคิดว่านะ ผมก็จำไม่ได้ว่า craft ยังไง โอ้ lag lag เดี๋ยวก็เอามาต่อตัวนิดนึง ตัวเตี้ยครับ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ มา ปึ๊บ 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 จึ๊บ แล้วก็ด้านบนอีกไหม ไม่ อาจจะไม่มีแล้วก็ได้มั้ง ปึ๊บ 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 มีอีกไหม มีอีกไหม โอเค คงไม่มีแล้วล่ะ คิดว่านะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว เดี๋ยวก็ลงไปละ จึ๊บ มา ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาปลูกฟาร์มโกโก้กันก่อน นะ เพราะว่าโกโก้เนี่ยปลูกไม่ยาก เพราะว่าจำได้แค่ไปขุดไม้แล้วก็ เอามาทำเป็น เอามาวางแบบนี้แล้วกัน วางตรงไหนดีวะ เริ่มเกะกะละ เอาตรงนี้เลย เนี่ย จึ๊บ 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 เอาประมาณนี้แล้วกัน โอ้ย สะอึก เอาดีกว่าแบบนี้มัน แบบนี้ก็ได้สัก2บล็อกพอ แล้วก็วาง 1 2 3 ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อนนะครับ จบ part เรา <laughs> เป็นคติพอทับอยู่บ้าน นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณชอบ part นี้กันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ